สวัสดีนะครับ สมาชิก FC คาบาวโมบายทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีแนะนำนะครับ การอัพ merit นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ แต้ม merit ตรงนี้หาจากไหนนะครับ แล้วแลกยังไงนะครับ ก็ จะเกริ่นคร่าวๆเลยนะครับ เหรียญเราต้องเอาจากลงวอนะครับ ลงวอเราก็จะได้เหรียญมานะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครขี้เกียจก็มี M หน่อยก็ไปซื้อในร้านฝากขายนะครับ เหรียญหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เหรียญที่เราได้จากลงวอ หรือไม่ก็ไปซื้อเอาในร้านฝากขายนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับพอได้เหรียญนี้มานะครับเราก็เอามาแลกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดร้านค้านะครับ เราต้องมาแปลงเหรียญครับ เป็นเหรียญนี้ก่อนนะครับ กดซื้อเลยครับ ผมมี 11 เหรียญ พอเราแปลงเราจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2เราก็มาประเมินนะครับ1เหรียญนี่ประเมินได้4ครั้งนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เห็นไหมครับ ประเมินนะครับ ผมก็ประเมินเลย รับ ประเมิน เราก็เอาแต่ค่าสูงๆไว้นะครับ โอ้ยได้3ประเมิน โอ้ย ก็มาประเมินก่อนนะครับ โอเค ได้เวล7ด้วย เวล3ไม่อยากได้ โอ้หนักกว่าเก่าอีกครับ เวล4เอาอยู่ เอารับ อันนี้3เหลือ อันนี้2/4เหลืออีกอย่างละ2ครั้งนะครับ เอาวัดดวงดูครับ โอ้ยหนักกว่าเก่าอีก4เอาออก3โอ้เหลืออย่างละครั้งเอง โอ้เอารับอันนี้วัดดวงรถ นี่สุดท้าย ได้5รับมานะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราได้เหรียญที่ประเมินมาพอใจแล้วนะครับ เราก็ รายงานนะครับ ลงทะเบียนนะครับ เรากดลงทะเบียนนะครับ เราก็จะได้เป็น EXP มานะครับ มันก็จะไปขึ้นหน้าอัปเกรดของเรา เราก็ กดรายงานเลยครับ นี่ เอาเหลืออีกเหรียญหนึ่ง ก็รายงาน รายงาน เราก็กดเข้ามานะครับ เราจะได้ EXP มาขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็น 8,500 ทับ 8,600 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเหรียญอีกนะครับ มาอัพ EXP อีก พอมาได้ตามขั้นมันเราก็จะได้เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็มากดอัพนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมรับฟัง